ให้ตายเถอะนี่ไง ฉันเจออีกแล้ว อุ้ยฉันเจออีกแล้ว โอ้ ดูสิ mushroom mushroom โดมดุมโดมจอ ฉันเจอหน่อไม้อีกแล้ว เอ้ยแต่ทำไมมันเน่าแบบเนี้ย โอ้ทำไมมันเน่าอ่ะ ให้ตายเถอะ คุณยาย คุณยายบัว บัวอะไรไม่ใช่แม่น้ำหนึ่งนะเขาเป็น คุณยายเขาเดินขึ้นเขาทุกวันเพื่อไปหาปู่ชิวที่บนยอดเขา คุณยาย รู้สึกยังไงบ้างครับกับการมาหาปู่ชิววันนี้มีมี
มันปูชิวไง
คณะถ่ายทำมาหาสารคดีอาพูดกับกล้องหน่อยสิคุณยาย คุณมากี่ครั้งแล้ว
โอ้ยมาจนว่า สิบรอบเก้ารอบแล้ว
คุณเตรียมน้ำซุปมาให้ปู่ชิวหรือเปล่า
เอามา
ปู่ชิวอยู่บนเขาด้วย
เออ จะไปหาเห็ดหาหน่อไม้
อ่า
มานี่เดี๋ยวมานี่
แต่ได้หวย
เราเลี้ยวเข้าป่าเลยนะ
โอ้นี่มันป่านั่นน่ะให้ตายเถอะเธอพาจะไปไหนเนี่ย
ก็เข้าหาหน่อไม้ไง
ก็ไปสิ เอ้าเจอแล้วเหรอหน่อไม้
อ่ะเอามาแม่เสียหน่อย
ใส่กระเป๋าไว้สิ
ทาสิมึงไม่ทามึงจะใส่กระเป๋าทำไม
แม่พูดไม่เพราะเลย นี่สารคดีระดับโลกนะ
เอาเอาเอานี่ใส่นี่ให้มัน
โอ้นี่ไงมาบ้องเอ้ยไม่ใช่นี่มันไม้ไผ่
นอนแบบนั้นเลยแซ่บ
ยายเก็บอะไรไปเมื่อกี้
หน่อไม้
ขออนุญาตยัง
ยุ่งหลายเถอะ ทาแม่ยุ่งหลาย
โอ้ย โอ้เราเจอต้นไม้อะไรเนี่ย
มา
ไป เอา ไหนไหนไหน ชี้ให้ดูหน่อยนะอย่าเพิ่งเด็ดนะเจอเห็ดเปล่า โอ้นี่ไงหน่อไม้หน่อไม้คุกิโมกินี่ โอ้ยมันกินมุกินี่นะเอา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 ยังไงอะเด็ดเอาเลยเหรอ
โอ้ยมันน้อยโพดบักครับ
ชอบชอบฉันจะกิน นี่อันนี้ก็กิน ย่า ย่า นี่หน่อไม้ ถึงจะเล็กแต่อร่อยให้ตายเถอะเธอทำไมถึงไม่เอาเนี่ยเอาไป สุดท้ายก็เอา
นี่แหละ
ขึ้นไปตามถ้ำแหละ
ขึ้นไปตรงนี้เหรอ อุ้ยหินอันนี้สวยจังเลย โอ้ดูสิ หินสวยมากเลย เหมือน ออกขนมโอริโอโกโก้ครันให้ตายสิ เอ้า รอเลยสิ ทางชันมากเลยนะครับ เรามา adventure ผจญภัย ได้เยอะยัง
นู่นนอนนู่น
ไหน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 
นู่นไปเอาไปไปหัก
หักเอาเลยเหรอ
เออนอนอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เบิร์ตทำโอ้โอ้ตายตายตายโอ้โอ้โอ้กัดติบเข้า โอ้ติบเข้ากินโคโลโคโล
โอ้ตายละตายละ
เอาเอาส้มส้มส้ม ส้มหยุด ยายอ่ะ
เมียพ่อนี่นี่
คือแม่ไม่มีประโยชน์แม่กลับบ้านไปเลยไป
หัวเราะ
ทำไมไม่ ก็ถือช่วยหน่อยสิถ่ายคลิปก็ไม่ถ่ายอ่ะนี่แม่นโถเอ้ยการหาหน่อไม้มันโอ้ยช่างยากเย็นเหลือเกินไหนยายหน่อไหน อันนี้เหรออันเดียวนี่นะโอ้ดูสิ โอ้โหมันมันออกไม่ได้ มันเน่ายายมีหนอนด้วยแย่ โอ้ อันนี้มันรูอะไรอ่ะ เราจะแหย่เข้าไปนะเผื่อเจอ สมกโยกกึก ไปไม่รู้อะไรเดี๋ยวก็ไปดูที่บ้าน ไป เฮ้ย รอฉันด้วยสิ นี่ นี่ไม่รอฉันเลยให้ตายเถอะ จะต้องถือเป็นกองถังเนี่ยถังหนึ่งเงาหนึ่งให้ตายสินี่ นี่พึ่งไม่ยาย ฉันเจอหน่อไม้อีกแล้ว เอ้ยแต่ทำไมมันเน่าแบบเนี้ย โอ้ทำไมมันเน่าอ่ะ ให้ตายนี่ไงมันดูสิ ให้ตาย โอ้นี่ไม่เน่า นี่คือหน่อไม้ ดูสิ ฉันได้มันมาแล้ว นี่คือหน่อไม้นั่นไงมัน โอ้ เอ้าถังอยู่ไหนไม่เป็นไรใส่ถังนี้ก็ได้ นี่ รอฉันด้วยสิ ลักกี้ คุณยายไปไหนเนี่ย โอ้คุณยายเธอช่างเดินเร็วซะเหลือเกินไม่รอฉันเลยนะ
คุณยายแชมป์สี่คูณร้อย
ฉันจะชักจะไม่สนใจหน่อไม้สักเท่าไหร่
คุณยายนะแชมป์สี่คูณร้อยไม่ใช่วิ่งนะต้มใบกระท่อมใส่โค้ก
เอาเหรอโอ้โหยาย สุดยอดเลยคุณยาย
ที่ได้แล้วน
เฮ้ย ขึ้นขึ้นเขานี่มันเหนื่อยมากเลยนะ มีความรู้อะไรมีสาระอะไรไหมครับคลิปนี้
ไม่ไง
ขอสาระหน่อยอ่ะ
สาระคือ ซ่อมรถไปสองพันเจ็ดได้เห็ดสามดอกคุ้มไหมเนี่ย
<laughs> โอ้สุดยอดเลยนะครับสาระจริงๆเมื่อวานรถพังแล้วซ่อมรถ เพื่อจะมาหาเห็ดนี่นะ เออไปซื้อที่ตลาดก็ได้โลตัสก็มี นี่โอ้คุณยายไปไกลมากเลยดูสิ ฮึบฮึบฮึบดึงดึงดึงโอ้รอฉันด้วยสิ สี่คูณร้อยอะไรแมกกะท่อม <laughs> เฮ้ยตายตายตายเจอเห็ดแล้ว นี่เดี๋ยวยายมาดูสิ เนี่ย เห็ดนางฟ้า
เออเห็ดใส่เบียร์
รู้ได้ยังไง เอาแม่ลองแล้วเหรอ ให้ตายสินี่มันเห็ดอะไรเนี่ย มีสองดอกเลยเนาะ นั่นแหละแล้วก็มาถามที่ถามกลายเป็นแบบด่าไหนไหนไหน เออนั่นไงเห็ด นั่นน่ะสีขาวๆน่ะ เห็ดอะไรยายอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเด็ดอย่าเด็ดเห็ดอะไรนะ
เห็ดผม
แล้วกินได้ไหม เฮ้ย
นี่แหละ
ไม่ออกจากแก๊งเราไปเลย
ไม่เจอหน่อไม้เลย โอ้ยเน่าหมด
ไหน เห็ดอะไร
เห็ดผึ่ง
อ๋อเห็ดผึ้ง กินได้ไหมครับ เอาไหมนี่
เอา
เอาไหมเอาไปใส่แกงหน่อไม้เนาะ ปัง
โอ้มันคือโยนแห้งแท้
เอา ที่ยายทำลายมันเมื่อกี้เนี่ย
นี่นี่นี่อีกเลย
โอ้นี่ไง โอ้ยาย
เห็ดเพิงรักเห็ดเพิงหาไหมครับ
ปลอมหรือเปล่า
เห็ดเพิงอันนี้กินอร่อยนะ
ก็เอาน้ำมากินไงในเมื่อย
อืม มันมาใส่เถอะดิ
เห็นแม่ไหมนะ
นี่นี่นี่เจอแล้ว อุ้ยตื่นเต้นจังเลย
อู้นี่เนี่ยนะนี่นะแม่
อุ้ยตายตายตาย โอ้โห โอ้โห
นี่นี่นี่
เห็ดผึ้งเห็ดผึ้ง
อร่อยอร่อย
เออหนูเห็นแล้ว
จริงเหรอ นี่นี่อีกดอกหนึ่ง
แต่หนูเมื่อย
ท็อปเป็นคนเก็บได้นะครับท็อปเป็นคนเก็บได้นะคะ
แม่เห็น
ฮะ
แม่เห็นแต่แม่เมื่อย
มันไม่เกี่ยวแม่ไม่มีประโยชน์อยู่แล้วแม่ลงไปเลยก็ได้
น้ำมากิน
อันนี้วางไว้ตรงนี้นี่ท็อปเห็นอีกดอกนึงแล้ว อู้ตุ๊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  โอ้มื้อเย็นของฉันให้ตายสิ มันใช่ใช่ไหมนี่เห็ดผึ้งหรือเปล่า อู้เห็ดเผิงเยอะเลยเห็ดเผิงอ่ะ
เออยากันยุงนะลูกทานยุงหลายหลาย
แม่ไม่ต้องมาทำเป็นห่วงครับหรอก
เอาพูดมาลูก
โอ้โห
เฮ้ยดอกนี่แม่นบ่นี่
ใจเย็นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โอ้ดอกนี้ก็เลอะเลย
ปอดติโต ไม่ใช่ขี้เหรอแม่
นี่นี่นี่
จับลงไปแล้วมันแหลวแตดแรดทำยังไงเนี่ย
นี่แหละมูมูเห็ดผึ่ง
จิ้มก่อน โอเคเห็ดเห็ดจริงเว้ย
ถึงทางบอก
แม่ดูแต่มันมันเน่าแล้วอะ
เออมันเน่าเลยยาย มันแก่ไม่เอาหรอก
ให้ตายเดี๋ยวนี้ไงฉันเจออีกแล้วอุ้ยฉันเจออีกแล้ว โอ้ ดูสิมัชรูม มัชรูมโดมันดุมโดมัชาโอ้ย เห็ดผึ้งนะครับเห็ดผึ้ง
เพิ่งเห็น เพิ่งเห็นยายบอก ไปสิแมวกับยายนั่นยายเห็นแล้วอ่ะ
เดี๋ยวจะได้เย็นออกมาเองนะ การหาของป่านี่มันช่างยากเย็นสักยิ่งนัก มา เหนื่อยหรือยังใครมีใครเหนื่อยไหม อ้าวขอสัมภาษณ์หน่อยคุณมาทำไม
เหนื่อย มาเฉยๆมาเป็นเพื่อน
คุณทำไมไม่เป็นตากล้อง
ไม่ฉันไม่อยากทำ
เพราะอะไร
ฉันเบื่อ ฉัน
ฉัน
ฉันไม่ชอบนางแบบกับนายแบบ
คุณควรจะนอนอยู่บ้านนะให้ตายเถอะสิลักกี้ คุณลักกี้ คุณมาเปลืองน้ำเปลืองข้าวนะเนี่ย
ฉันเห็นเห็ดแต่ฉันไม่อยากเก็บ
แล้วทำไมไม่เอา
ทำไมเธอไม่เก็บ
อาจารย์ไฮโซ
กระเป๋าอะไรเนี่ยกระเป๋าอะไร เธอ
กระเป๋าลาย
กระเป๋าใส่หน่อไม้
เอาเธอเอากระเป๋านี้มาใส่หน่อไม้เหรอเนี่ยให้ตายสินี่มันใบเท่าไหร่เนี่ย
ใบละ สองหู
คุณคิดว่าคุณมาเดินสยามพารากอนหรือว่ายังไงเนี่ยดูการแต่งตัวของเธอสิให้ตายเถอะ
สองหูหนึ่ง <laughs> เรื่องของฉัน
เฮ้ย
ฉันร้อนฉันไม่อยาก
เธอคงมีความสุขมากสินะ
ไม่ฉันอยากกลับบ้านแล้ว
ไปเลย ฉันไม่แคร์เธอหรอกเธอลงไปเลย นี่มันบนเขาสูงอาจจะเสือฉันจะไปช่วยเธอนะให้ตายเถอะ
นู่นนไปหายายยายมีเจอเห็ดแล้วบ้างอ่ะ
เฮ้ย ไหน